สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับ หลังนี้นะครับหลังที่กำลังติดอ่าส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังนี้นะครับเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่เราติดตั้งแล้วก็สร้างกันนะครับหลังนี้ก็จะเป็นหลังที่อยู่คอนโดนนะครับอำเภอสตูลนะครับของคุณพี่อิสลานะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอที่ส่งบนบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูโดยรอบนะครับว่าหลังใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะว่าบนบ้านเราดูกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นส่วนของมุงด้านหน้านะครับ จะมุงเต็มแล้วก็มีระเบียงด้านด้านหน้าที่เป็นระเบียงข้างนะครับแล้วก็มีแท่น นะครับที่เป็นแท่นพักแต่เป็นแท่นที่มีม้านั่งด้วยนะครับตัวนี้ก็ ทำเป็นแท่นขึ้นมาเพิ่มเติมให้นะครับก็ในงบประมาณนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูรอบนะครับ ฝนตกโปรยปลายพอดีเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวบ้านนะครับ ส่วนของตัวบ้านที่เห็นอยู่ก็จะเป็น ทางขึ้นด้านหน้านะครับทางขึ้นด้านหน้า จะมีแท่นบันไดนะครับขึ้นไปก็จะเป็นระเบียงก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวน่าจะขึ้นได้อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูกันนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมีชุดแท่นนะครับที่เป็นแท่นพักนะครับแล้วก็มีม้านั่งนะครับโดยให้ดูก่อนนะครับก่อนขึ้นบ้านตรงนี้ที่ผมจะพามาชมก็จะเป็นระเบียงด้านหน้านะครับที่มีชุดระเบียงม้านั่งโดยรอบเลยนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบ คูณหกเมตรนะครับในส่วนของระเบียงด้านหน้า นะครับตรงนี้ก็โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะครับหลังใหญ่มากนะครับ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบวันนะครับในการติดตั้งแล้วก็สร้างหลังนี้นะครับ ส่วนที่เรายกมาก็เฉพาะตัวบ้านนะครับที่เป็นสามห้อง นะครับส่วนที่เราทำเพิ่มเติมก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าระเบียงด้านหลังนะครับแล้วก็ชุดบันไดนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็ทาสีเสร็จแล้วนะครับไม่สามารถดูได้เดี๋ยวผมจะพาดูโดยรอบกัน นะครับ นะเดี๋ยวจะพาดูโดยรอบกันนะครับ เสาเยอะมากนะครับหลังนี้เสาแทบจะนับไม่หมดเลยนะครับ เสามีทั้งหมด น่าจะเกือบสามสิบต้นนะครับสามสิบกว่าต้น แล้วก็ตอนนี้เราก็ขุดหลุมเทเสาให้เรียบร้อยนะครับกลบให้เรียบร้อยนะครับ อ่า อ่าลมมาก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าพื้นฐานเราแน่น นะครับก็จะเป็นโดยรอบของตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้ที่เรามาดูกันด้านหลังนะครับก็จะเป็นระเบียงม้านั่ง นะครับที่เห็นอยู่ด้านบนก็จะเป็น ต่อออกมาด้านหลังจะมีชุดม้านั่งแล้วก็จะมีห้องน้ำ นะครับอ่าอันนี้คือโดยรอบบ้านนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยครับศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสวัสดีครับผม